นี้หน่อยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาร่วมงาน
ครับ
Central Sanrio Character Fair สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ดีใจมากได้มาร่วมงานกับตัวละครในวัยเด็กที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ
อ่า
ก็ใครสนใจก็มาซื้อกันได้ครับสินค้ามากมายครับ
อืม ครับส่วน
อย่างมิกเป็น big fan ตัวไหนพิเศษ
เออตัวไหนเรามีชื่นชอบอะไรไหมลูกตอนไหน
เอาจริงว่าชอบสุดก็ Hello Kitty นะ
เอาเหรอ
จริงแล้วเราเรามาก็แบทแบทมารู้
อ๋อ
เอ
นี่
อืม
อ
เออ
เออ
ยุคมิกเป็นแบบไหนเป๋าตังปะ
ยุคผมเป็นปากกาแล้วก็มีแบบแบบ
อุ้ย
หัวไปเลย
เออเป็นหัวเป็นเอ
อ่า
อนั่นแหละตอนเด็กมีเยอะแล้วพี่สาวก็เป็นพี่สาวชอบคุโรมิมาก
เออ
อืมอืมอืม
เต็มบ้านเลยครับอืม
อย่างวันนี้ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับมี paint ผ้ามีถุงผ้าอะไรด้วยอ่ะยังไงบ้างครับ
ครับ ฮะ น่ารักดีนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออพอมีถุงผ้าจริงๆแล้วช่วงนี้เราก็สนับสนุนการใช้ถุงผ้าเนอะเพราะว่าลดโลกร้อนกันครับแล้วก็เขาไม่มีให้ทำเป็นแบบเหมือน printing อ่ะเออเป็นจิ้งลายลงไปอย่างเงี้ยก็เหมือน
อ่า
customize ของตัวเองผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีแล้วก็ถ้าใครสนใจก็มาร่วมกิจกรรมกับเขาได้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับอืม
มันฮิวใจมันย้อนใจไปถึงวัยเด็กอะไรยังไงบ้างไหมมิกซ์แบบเออ
จริงว่าสมัยเราก็คือต้องรอคนหิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอสมัยนี้ก็คือเขา
เออเนาะ
import มาให้เราเลยแล้วก็มีให้เลือกเยอะด้วยจริงๆแล้วอ่ะอืมครับดีใจดีใจ
อย่างเมื่อกี้ไปเดินทัวร์มามีเล็งชิ้นไหนเป็นพิเศษ
เออ
มีเลงผ้าปูที่นอนแบทแบทมารู้อะไรเงี้ยเออ
อ่า
เห็นละ
เติมเต็มฝันวัยเด็กนี้หรอ
จริงเติมเต็มฝันวัยเด็กแล้วก็มีแบบผ้าเช็ดตัวเล็กๆคือน่ารักมากก็แบบโอ้โหอันนี้ต้องมีแล้วแหละครับ
เราต้องมีครบเซตเลยป่ะแบบนี้
ต้องมีครบเซตเป็นเซตเลยไหมมิก
ก็ต้องแล้วแหละจังหวะเนี้ยเออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไป ซี เอฟ เลยไหมหรือว่ายังไงเลยไหมครับอันนี้เลยไหม
เออจะเดินออกไปแล้วก็ ซี เอฟ เลยครับเนี่ยแต่ว่าอยากสั่งกับพี่ก่อนไง
อ๋อ
เอ
อ๋
เอ
อ
อ
นี่เลือกแบทแบทมารูเพราะว่าคิดว่าเรา
อเดี๋ยว เดี๋ยวให้ไป
character เหมือนแบทแมนหรือเปล่า
อื
คิดว่าตัวไหนคือแบบ
ม
character เราสุด
เออเหมือนกับคล้ายๆเรา
ถ้าเหมือนคิตตี้ก็ไม่น่าจะใช่ละ
เออไม่ใช่
เออ
ปอมปอมแล้วก็มามองคุณ
ปอมปอม
เพราะเพราะ
นี้
อ
ว่าอะไร
ผมว่ามันน่ารักดีนะดูแบบแบบคมๆอ่ะ
อุ้ย อ๋
เออ
อืมอ่ะให้ฝากหน่อยครับเชิญชวนหน่อยยังไง
อ
ครับผมก็ฝากมาด้วยนะครับผมใครที่ชอบเอ่อตัวละครของซานริโอนะครับไม่ว่าจะเป็น
ดีครับยังไงบ้าง
Hello Kitty เอยแบทแมนมารุเอยคุโรมิเอยหรือว่าเจ้าไข่ขี้เกียจที่แบบกำลังดังช่วงนี้นะครับใครสนใจก็มาร่วมซื้อกันได้ที่งาน Central Sanrio Character Fair นะครับสองพันยี่สิบสามครับผม
อ่ะ
ที่อ๋อที่ไหน
ที่ ที่นี่
โอ้ย
ที่นี่ด้วย
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับชั้นหนึ่งเขามีงานตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคมนี้ถึงสิบแปดตุลาคมนี้นะครับใครสนใจมาร่วมงานได้นะครับผมไม่ไหวแล้ว จริง
อ่ะ feedback จบ fan day ของเราไปเนาะเป็นยังไงบ้างครับโหความรู้สึกดีมาก
ครับ ดี feedback ดีมากแฟนคลับที่มาร่วมเขาก็บอกว่าเหมือนเขา เหมือนไปแบบ fulfill ความรู้สึกเขาเพราะว่าเรายังไม่เคยมี fan meet ที่ประเทศไทยเลย เวลาเรามีเราก็เป็นแบบเป็น feel แคนเอ่อ feel แคนว่าเป็นคอนเสิร์ตซะมากกว่าอะไรเงี้ยคราวนี้ก็เหมือนเป็น
ครับ
fan meet ที่มีความใกล้ชิดมีความเอ่อ แล้วก็ เหมือนที่ผมได้พูดไปอ่ะอันนี้เป็นแบบพอปิดห้องนั้นไปอ่ะทุกคนคือคนที่เขารักเรามากอะไรเงี้ย
ครับ
ก็พอมันได้เกิดขึ้นมาจริงๆเราทำให้วันนั้นร้องไห้หนักมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support กันนี่เขาก็มากันเต็มเลยเหมือนกันวันนี้นะครับขอบคุณครับ อืม
feel feel บรรยากาศมันอิ่มมันอะไรขนาดไหนครับ
มันอิ่มมันอิ่มแหละเพราะว่า มันอิ่มด้วยเราเรากับพี่เอิร์ธผ่านอะไรกันมาตั้งแต่แรกตอนที่แบบผมเล่นเรื่องแรกแล้วแล้วมันก็ทำให้เรามีวันนี้มันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากแล้วก็แฟนคลับก็ผ่านด้วยกันมาตั้งแต่แรกเนี่ยขอบคุณขอบคุณจริง
อืม เนาะ
เราได้รับพลังแบบไหนจากแฟนๆตลอด
อืม แฟนคลับแบบส่งให้ที่เรา
ทุกอ่าผมอ่ะเมื่อก่อนอ่ะผมจะเป็นคนไม่เข้าไปส่อง ดี เอ็ม เลยนะแบบดี
อ๋อ
เอ็ม ตัวเองเนี่ยคือไม่เคยเข้าไปส่องมา สามสี่ ปีแล้วล่าสุดอะได้มีโอกาสกลับเข้าไปส่องเนี่ยมันคือมีแฟนคลับบางคนที่แบบเขาอ่ะจะส่งมาเลยนะว่าวันแรกที่เขาติดตามเราอ่ะคือเหมือนเขาแบบ day อ่า สามร้อยกว่า day หกร้อยกว่า day with you อะไรประมาณเนี้ยหลังๆพอแบบเราพอเข้าไปดู ดี เอ็ม แล้วเห็นอันเนี้ยวันนั้นแบบมันแอบน้ำตารื้นแล้วก็แบบดีใจที่แบบเขาอยู่กับเรามานานมากหรือว่าจริงๆแล้วทุกคนที่ส่งมาบอกว่าเอ้ย have a happy day นะขอให้วันนี้คุณมีความสุขนะผมว่าแค่นี้มันก็ทำให้เรามีพลังที่จะเดินต่อทำงานในแต่ละวันแล้วไม่ต่อให้วันนั้นผมจะแบบเออไปฝึกงานมาตั้งแต่หกโมงเช้ากลับมาแล้วมาทำงานต่อมันก็ทำให้ผมรู้สึกดีแล้วก็มีแรงที่จะแบบทำงานต่อครับก็ขอบคุณจริง
แล้วอย่างเราก็เป็นพลังให้เขาหมด
เป็นได้ไหมนะเราถามมาก่อนแต่ว่าผมพยายามทำเต็มที่ผมพยายามแบบตั้งใจทำงานแล้วก็
เออ
ตั้งใจ entertain ทุกคนเต็มที่ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับสิ่งที่ผมทำแล้วก็สิ่งที่ผมตั้งใจทำ
แต่เรียกได้ว่าวันนั้นโชว์ของคุณก็คือฮาอยู่เหมือนกันนะ
อืมโมนี้ อืมจัดเต็มเวอร์
โชว์ไหนฮะ
โชว์แบบว่าเลื้อยๆอยู่ทีนะ
เลื้อยเลื้อยเหรอโอเคก็ ก็ดีใจทำอะไรแปลกใหม่ไม่ค่อยได้เลื้อยบ้างก็เลยเลื้อยซะหน่อยเออ
คิดเองว่าโชว์นี้คิดเองป่ะ
เออไม่ค่อยเลย
เลือกเองกันหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่
เออจริงอ่ะ
ไม่เรารู้สึกว่า
แบบทำ
มันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำ
อืม
อืม
ผมไม่ค่อยได้โชว์เซ็กซี่ไม่เหมือนคุณเอิร์ธไงเราอยากจะโชว์เซ็กซี่บ้าง
เราอยากจะเซ็กซี่ป่ะ
เออ
ได้ทำเต็มที่แล้วเออครับผม
ให้คะแนน stage นั้นเท่าไหร่คะ
ฟิต
ให้คะแนน stage นั้น ถ้าเราให้สิบเราก็จะพูดเขินอยู่นะแต่ว่า
เราต้องมั่นใจ
เออต้องมั่นใจ
แต่เราเราให้ให้ตัวเองแบบเต็มที่แล้ววันนั้นเราแบบทำเต็มที่จริงๆก็ให้ตัวเองสิบแหละ
อืม
แล้วเราโชว์เซ็กซี่อย่างงี้ทำไมแบบวันนั้นเออเขายังใส่แบบมีลูกมงลูกไม้คุณไม่อยากแบบลองสักครั้งหรอ
แต่ เออ
โชว์ซิกพงซิกแพคมา
เอ้า
ไม่
อาอาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้จริงว่า
เออ
อ๋อ
อาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ผมอาจจะ
หรือว่าตอนนี้ซุ่มซ้อมอยู่แบบซุ่มซุ่มซุ่มฟิตอยู่
ซุ่ม
ฟิตหุ่นอะไรอยู่ไหมช่วงนี้หรือว่าเรายัง
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> แล้วก็ก็ซุ่มซ้อมช่วงนี้ก็พยายามแบบว่าออกกำลังกายลดน้ำหนักอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบกลับไปใส่เสื้อผ้าไซส์เก่าๆของเราหรืออยากจะแบบเออเราโตแล้วนะอะไรอย่าง
เออ
เห็นเมื่อวานก็คุณแบบพูดว่าเออคุณมี
งี้
passion อยากจะกลับไปใส่เสื้อผ้าเก่าๆอะไร
เออแล้วก็อยากจะแบบลอง เอออะไรอะ
อ่า อ่าเดี๋ยวฟิตให้มันมั่นใจเลยก่อนเนาะเอออามิอย่างอย่างก่อนหน้าเป็นอ่าพระจันทร์มันไก่เคยได้รับรางวัลจากแบบ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
วายเวทีซีรีส์วายแห่งปีนี้เราอะเป็นไงบ้างครับ
ผมถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนจะได้มาประมาณสองรางวัลที่เป็นรางวัลรับมีรับเอเชียอะไรก็อีกอันหนึ่งครับก็
เออใช่ครับ
มันดีใจนะแล้วก็ ผมว่าทุกคนที่ร่วมทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังพี่ออฟพ่วงกับหรือว่าตัวนักแสดงทุกคนคือเราตั้งใจทำมันเต็มที่จริงๆแล้วบอกเลยว่ามันเป็นซีรีส์ที่ผมแบบ
อืม
ผมให้มันแบบมาพอๆกับ ทุกเรื่องที่ผมเล่นนะหมายความว่า
อืม
คือครั้งเนี้ยเป็นเหมือนเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้การทำงานมาแล้วว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนี้ยผมแบบ ใส่กับมันลงไปแบบเต็มที่แล้วผลตอบแทนมันก็อย่างที่ทุกคนให้อย่างได้รับรางวัลเนี่ยมันทำให้ผมดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกการตอบรับครับ
อืมอย่างอย่างพี่ออฟก็แบบว่าแบบชื่นชื่นชมทั้งตัวเอิร์ธมิกแล้วก็ตัวแบบน้องเป็นเดี่ยว
หลังๆเขารับรางวัลเขาก็ส่งข้อความมาเลยว่าแบบ
เออใช่ไหมเออ
เออดีใจแล้วก็แบบ
ยังไงเอ่ย
ขอบคุณอะไรประมาณเนี้ยผมผมก็ขอบคุณเขามากครับ
อืม
แล้ววันนี้มิกให้เรื่องนี้เป็นแบบ
ว่า เป็นแบบเออ masterpiece ของเราเลยไหม
ผม ให้เป็น masterpiece เพราะว่าผมได้ทำงานและเรียนรู้งานมามากที่สุดแล้วแล้วมันก็เป็นผลงานครั้งล่าสุดของผมเนี่ยน่าจะเป็นแบบ เป็นแบบจะพูดยังไงมันก็เขินๆอยู่นะแต่ว่าผมให้มันน่าจะเป็นผมมี
เออเออ
potential ในการแสดงสูงสุดแล้วผมได้ทำงานเนี้ยแล้วมัน
เออ
คือก็ถือว่าเป็น masterpiece แหละครับก็ขอบคุณครับอืม
อืม อย่างอย่างเรื่องนี้มันทำให้แบบการ เรื่องการแสดงของเรามันก้าวไปอะไรเออพัฒนาขึ้นจากเรื่องนี้หลายคนมองแบบอย่างนั้นเลย
อืม เป็นเรื่องที่ทำให้ผม deep กับทุกเหตุการณ์แล้วแบบผมปู
เออ
background ทุกครั้งที่มีการเวิร์กช็อปเงี้ยมันลงไปลึกมากหรือบางทีมันไม่ได้มีอะไรเลยนั่งรอระหว่างนั่งรอเซตเนี่ยเพลงเข้ามาผมก็แบบปล่อยละผมร้องไห้ไม่อยู่เป็นชั่วโมงอ่ะเพราะว่าการที่เราดึงดึงดาวไปกับตัวละครนี้ก็ผมว่ามันก็เป็นอีกความสำเร็จหนึ่งในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่แบบพยายามทำมันมาตลอดผมอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งมากเงี้ยผมเรียนสายวิทย์มาความเป็นตรรกะในตัวผมเยอะมากเลยศิลปะมันเป็นอะไรที่ยากแล้วเราต้องปล่อยใจไปกับมันจริงๆ
อืม
ครั้งนี้เหมือนเป็นครั้งแรกที่ผมสามารถปล่อยใจกับมันได้เกินแปดสิบอะไรเงี้ยอืม
แต่แต่มันพอพอมันได้รางวัลเรามันภูมิใจหรืออะไรมันเลยเหรอ
เอ่อภูมิใจภูมิใจจริงๆครับก็อย่างที่บอกขอบคุณทุกอย่างเลยขอบคุณทุกคนขอบคุณ
อืม
จี เอ็ม ที วี ขอบคุณพี่ถาด้วยครับอืม
อ่า อืม
เรียกได้ว่าเราก้าวข้ามผ่านแบบขีดจำกัดของเราไปเลยป่ะคะ
เว้ยผมว่ามันก็กิจการมันก็น่าจะมีเรื่อยๆอะพวกเราก็ยังแบบต้องพัฒนาต่อไปอีกเยอะอะไรเงี้ยเราก็เพิ่งทำงานในตรงนี้ได้ไม่นานมากเองครับ
อืม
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 แล้วคุณเห็นไหมว่าแบบในโซเชียลเนี่ยแฟนๆก็แบบว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็มีเอิร์ธมิกมาตลอด สองพันยี่สิบสี่ เราจะเห็นเอิร์ธมิกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ความไปถึงยี่สิบสี่สองพันยี่สิบสี่แล้ว
ก็ก็ อ่า ก็
อ่ะ
เราดูละกันเราดูละกั่
อา
ไม่ spoil สักนิด
นครับ
เออแล้ว spoil มีอะไรแบบ
ไม่ไม่ ไม่ชอบ spoil ไง แต่ว่าถ้า
เออ
เออเธอก็รอดูละกันเธอเตง
ไม่พูดทำมือก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฮะทำมือว่าส่งใจให้นะครับ
เออแต่เขาบอกว่าสองพันยี่สิบสามยี่สิบสามข้ามยี่สิบสี่คือของคุณจะมีแบบให้ได้แบบโหกันอยากหลากหลายอยู่นะเท่าที่ฟังมาน่ะ
ฮะ อ๋อที่ที่พี่แบ็คออพูดเหรอ
เออ โอ้ เขาเริ่มมีแบบเออจะอุบไว้หรือว่ายังไงตัวคุณ
ก็ก็ ก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เอ
อ๋อ
อ
มีหรือไม่มี
ก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เออ
เออไม่คิดเอาเอง
เอออืม
อ่า
โอ้ยเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ยังไม่บอกอะไรยัง เออเดี๋ยวลูก
อ่ะเร็วๆนี้จะไปเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นเราจะไป
อ่ะ จะไปญี่ปุ่นนะ
ครับครับเดี๋ยวจะไป
ญี่ปุ่นเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
เฟส
เดี๋ยวก็มีอ่าซุ่มซ้อมเพลงไปแล้วมีการเราคิดโชว์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะโชว์อะไรบ้างครับก็ฝากแฟนๆนะครับผมเจอกันที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้ครับอืม
อ่า
อ่ะเรียกเราจะไปโชว์เซ็กซี่ที่คนญี่ปุ่น
เฮ้ยแก
เอ้ย
เฮ้ยแก
เออ
ไม่ได้หรอ
เออ
เราอาจจะโชว์เซ็กซี่ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเราทั้งเราทั้งพี่เอิร์ธอะเป็นคนที่ชอบเพลงแนวเพลงคล้ายๆกัน
อืม
ผมว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะได้ เห็นอะไรอีกครั้งหนึ่ง
อย่างอย่างเรื่องภาษา เราเภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
ฮะมี
มี
ภาษา
มี
เออ
ญี่ปุ่นภาษา
ฝึกภาษาแล้วยัง
ร้องภาษาญี่ปุ่นฝึก
ญี่ปุ่น
เออ
ภาษาไหม
มี
มี
เออ
พยายามจำอยู่เนี่ย
เออที่จริงเราได้เป็นแบบทักทายหรือเป็นประโยคยาวๆอะไรได้ไหมสำหรับเราเราก็เออเนอะ
<laughs> ครับ ให้
อ่าให้ให้เอามาเอามา
ให้ ให้
มีมาแบบซ้อมมาประโยค
เออ ซ้อมมาเออประโยคแบบ
สมมติเออมันไปแบบให้หิวข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออบอกรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะอยากได้ยินเมก
ถูก
เออคือคือคือยังไม่ได้เป็นอะไรที่ยาวๆแต่ว่าเออ
เออใช่ก็
จะมีไปเรียนหรืออะไรก็เดี๋ยวเราก็ต้องมีไปเรื่อยๆแหละ
มีแบบผม ก็มีเป็นคำๆอย่างเงี้ยแบบว่าถ้าพูดเป็นประโยคก็ยังแบบไม่ค่อยได้เดี๋ยวช่วงนี้ก็ยุ่งๆด้วยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนไปอ่ะจะตั้งใจไปนั่งศึกษาประโยคทั้งประโยคเลยฮะ
อืม อืม เออ
เราจะเน้นอะไรสั่งอาหารหรือวะ
เออนะ <laughs> เอ๊ะ
อ่า สรุปเขียนอยู่ที่มือ
หรืออะไร เออเหลือ
เออแฟนๆเออแฟนๆที่ญี่ปุ่นก็เตรียมชมได้เลย
<laughs> ก็ อืมครับผมเตรียมเตรียมโชว์เลยนะครับ
เออ
เออ
เออ ช่วงนี้เธอทำงานเหนื่อยเยอะมากแล้วเธอก็
ถ้ามันหนัก
ครับ
ฝึกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฝึกงาน
เออ
เออ
ตั้งแต่หกโมงครับเมื่อเช้าก็ไปฝึกมาฮะเออ
ใช่ มันมันเหนื่อยไหมเธอ
มันเหนื่อย
เหนื่อยไหมก็ก็ต้องพูดตรงๆว่าเหนื่อยแต่เราก็อยากที่จะเรายัง
ไหม
เราอยากจะทำงานอะไรเงี้ยเพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดบางทีแบบเราไปฝึกงานหรือเราไปเรียนแบบจริงจังเงี้ยบางทีเอ่อเวลามีงานเข้ามาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่สามารถรับได้ถ้าเกิดอันไหนรับได้ผมก็จะรับแล้วต่อให้เหนื่อยแค่ไหนผมก็จะวิ่งมาต่อให้ได้อะไรเงี้ยเออถ้ามีโอกาสเข้ามาครับก็
เออ
เออฝากฝากลูกค้าโทรมาได้นะฮะ
มาเออแล้วแล้วเธอจัดการ
ติดต่อมาได้ฮะครับ
เอาจัดการระเบียบชีวิตเธอยังไงอะตัวเอง
อ๋อก็จริงๆแล้วมันก็จะมีเวลาเป็น schedule แหละว่าฝึกกี่โมงถึงกี่โมงแล้วเราสามารถรับงานได้ถึงกี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยหรือบางทีมันเป็นเวรอย่างเงี้ยเราก็มีอาจจะแบบถ้าสมมติว่าติดจริงๆเราก็อาจจะแบบขอสวิตช์เวรอาจจะไปอยู่เวรดึกหน่อยหรืออาจจะแบบขอไปฝึกวันอื่นอะไรประมาณนี้ครับก็พยายาม
เออ
manage มันให้ดีแล้วก็เพราะยังไงเราก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็คือคนที่ต้องเรียนหนังสือแล้วผมก็พยายามกักเก็บความรู้ให้มันได้มากที่สุดแล้วก็พยายามที่จะควบคู่ไปกับการทำงานอะไรเงี้ยอืม
อืมมันไม่ได้เหนื่อยเกินไปใช่ไหมสำหรับนี้เออมัน
ก็ ใช่
มันไม่ได้เหนื่อยเกินไปเพราะผมว่าคนเราทำได้เนาะผมก็ทำมาตลอดอะไรเงี้ย
มีแบบทำงานเยอะ อ๋อ
ก็แฟนๆหลายคนเห็นเธอแบบลงไอจีแบบ
อืม
เออโพสต์แบบ
บ่นเหนื่อยบ่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อ๋
เหนื่อยอะไรเงี้ย
เป็นห่วงไง
อจริงๆไม่ต้องห่วงอะสบายมากครับผม
เออ
เออก็คือยังรับไหวใช่ไหมยังยังไหวอยู่
สบายมาก
สู้ไหว
ยังรับไหว
จริงๆก็โทรมาอีกได้นะเรื่อยๆเด้อจริงๆเราก็ทำงานได้ตลอดเวลานะ
อ่า เดี๋ยวเรารับสายไม่ทันนะมิกนะ
อันนี้เราทำงานหนักเพื่อเราจะโชว์ศักยภาพให้สปอนเซอร์คลินิกเราเห็นหรือเปล่า
เธอ โอ้โห
สปอนเซอร์หลักที่เราไปขอเขาไว้
เข้าได้เหรอ
ให้เขาเห็นถึงศักยภาพเราหรือเปล่า
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณมิกรับไหมอ่าละ
หรือเปล่าเพราะว่ามิกก็เขาเกริดไม่ให้หรอกว่าถ้าอยากคลินิกเดี๋ยวสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าเป็นเรื่องของอนาคตละกันแต่ว่าจะพยายามตั้งใจเรียนให้แบบเก็บความรู้ในช่วงปีสุดท้ายให้ได้
อ่า
อ่า
มากที่สุดอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของการหลังจากเรียนแล้วผมว่าอีกหน้าที่หนึ่งที่มันจะทำให้เราพัฒนาฝีมือคือเราต้องไป practicing จริงๆอะไรเงี้ยต้องไปคอยรักษาจริง
เออ เออมันมันเหลืออีกเยอะไหมมิก
ๆบอกตัวเองว่ายังไงเหรอ
ก็เออ
ออกอากาศได้ปะเนี่ย แต่ก็ไม่ไม่
เอาแบบที่ออกได้
ไม่จริงๆก็ไม่บอกตัวเองว่ายังไงหรอกเพราะสุดท้ายแล้วผมว่ามันคือผมว่าผมตีว่ามันคือหน้าที่นะ
อ๋อ
มันคือสิ่งที่เราต้องทำ
อืม
เราเป็นนักศึกษาหน้าที่ของเราคือรับผิดชอบการเรียน
อืม
แล้วเรามี career ของเราก็คืองานเราก็ต้องทำหน้าที่งานของเราให้ดีอะไรเงี้ยก็ต้องควบคู่ไปให้ดีที่สุด
เออระยะเวลามันเหลืออีกนานไหมเธอ
เลิกอีกนานไหมเลิกเรียน
สิบสองเมษาครับ
อ๋อจบ
นี่ไม่ได้นับถอยหลังนะจำเวลาได้เฉยๆใช่ใช่
เออ ว่าไม่ห้าหกเดือนสี่ห้าหกเออก็ถือว่าเร็วตาม
ก็ ใช่ก็เป็นจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะเหลือแค่ฝึกงานเลยแหละเออ
อ๋อ
ไอ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น senior project หรืออะไรอะไรต่างๆที่มันจริงๆต้องทำอะไรเงี้ยคือผมมาทำมาแล้วเหลือแค่ฝึกงานแหละที่แบบเออมันเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะต้องทำงานแล้วปีที่แล้วผมก็เต็มที่ให้กับงานไปแล้วผมว่าปีนี้มันก็คือสิ่งที่เราต้องกลับไปทำให้มันจบ
เออ
อืม
เออแต่เธอก็เก่งมากเลยนะงาน
งานก็แบบเออ
บันเทิงก็ แม่เอองานเรียนเธอก็เออ control ได้อยู่
เลิศงานรุ่ง
ผมก็ว่าบอกตัวเองทุกวันเลยครับว่า เยี่ยมแล้ว
เออ เก่งแล้วเก่งแล้วอ่ะ
พยายามทุกวันเลยฮะอืม
โอเคเนาะโอเค
ครับ
ขอบคุณมิกครับเอาอินเสิร์ตถ่ายรูปนะลูก
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับ